คอร์สบีบีโกสามารถเรียนภายในหนึ่งวันได้ แล้วก็สามารถทำกับลูกค้าได้เลยหาเงินได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไม่เสียเวลาเรียนมาก สวัสดีค่ะ ชื่อเก๋นะคะ ตอนนี้เป็นช่างแต่งหน้าค่ะ แล้วก็เปิดร้านเสริมสวยชื่อ Mac Beauty Care อยู่ในซอยจรัญสิบสามอะค่ะก็วันนี้นะคะมาเรียนทำ บี บี Glow เป็นทรีทเมนต์ ก็รู้สึกว่าตอนเช้าเรียนทฤษฎีแล้วตอนบ่ายเรียนปฏิบัติ อาจารย์สอนได้แบบว่าเข้าใจคิดว่ามั่นใจบริการกับลูกค้าได้อะค่ะ คือที่มาเรียนที่นี่นะคะ เพราะว่ามั่นใจในในผลิตภัณฑ์ บี โก อะค่ะ เพราะเป็นสินค้าที่นำเข้าจากประเทศเกาหลี และได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ ก็คือคิดว่าถ้าทำตัวนี้แล้วลูกค้าจะไม่แพ้ค่ะ มั่นใจในผลิตภัณฑ์นะคะ ที่มาเรียนที่นี่ก็รู้สึกประทับใจนะคะ เพราะว่า คอร์สที่เรียนเนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่ได้ใหญ่เกินไป ก็ก็สามารถเข้าถึงอาจารย์ได้ คือพูดคุยกันเป็นเป็นกันเอง ก็คือเรียนแล้วไม่เครียดเลยอะค่ะ อาจารย์ก็อธิบายทุกอย่างได้ดี น่ารักกันทุกคนค่ะ หลายคนคิดว่ากำลังจะตัดสินใจเรียนคอร์สไหนก็แนะนำมาเรียน บี บี Go ที่ TBC.Academy ได้นะคะ TBC.Academy ค่ะ